พี่มาร์คลูกค้าบอกว่า Buffet หนึ่งสามเก้าศูนย์มันแพงไป
สามเก้าศูนย์แพงไปมึงจะเท่าไหร่
ไม่เกินพันมีปะ
Buffet ไม่ถึงพันโอ้ยโอเค รอบนี้นะครับจัดให้เป็นพิเศษนะฮะกับโปรโมชั่นใหม่ของเรานะครับ Buffet สเต็กเนื้อนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเน็ตนะครับที่ร้าน Gentle Butcher แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง จัดไปและอาหารทั้งหมดที่คุณกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับรวมอยู่ใน Buffet ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเน็ตไม่ว่าจะเป็นเนื้อสเต็กเกรดพรีเมียมนะฮะที่เราย่างกันสดๆ ใหม่ๆในทุกๆจานและมีให้เลือกกินถึง สอง ชิ้นส่วนเลยนะครับหรือแม้แต่เมนู smoke นะฮะหรือเนื้อลมควันต่างๆ ก็มีให้กินแบบไม่อั้นเลยนะครับและผมขอบอกเลยนะครับว่าพวกเมนูลมควันที่เป็นสไตล์อเมริกันแบบแท้ๆแบบนี้หากินยากมากและสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่เป็นสายชีสนะครับผมแนะนำเมนูนี้เลยครับกับเมนู mac and cheese ชีสยืดๆตัวนี้นะครับคุณจะสั่งกี่ถ้วยกินกี่ถ้วยก็ได้ไม่จำกัดเลยนะฮะและนอกจากนี้นะครับร้านเรายังมีเมนูพาสต้าให้เลือกมากมายหลายอย่างเมนูสลัดเมนูซุปหรือแม้แต่ของทานเล่นเองนะฮะเราก็ยกมาแบบจัดเต็มในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท net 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 ผมขอย้ำว่าเน็ตนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแม้แต่บาทเดียวรวมภาษีรวมเครื่องดื่มรวมทุกอย่าง และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจมาทานนะฮะเรียนเชิญที่ร้าน Gentle Butcher สาทรโปรโมชั่นนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกวันทุกรอบเวลา ไม่ว่าจะเป็นมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นนะครับสามารถจองผ่านทางไลน์ แอท gentle bkk ได้เลยครับแล้วมาเจอกันขอบคุณครับ